ทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่สีจะมาชวนดื่มกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ คนที่ติดกาแฟดีกว่าเราจะดื่มกาแฟให้ทำลายร่างกายนะคะ แต่เรามาดื่มกาแฟเพื่อบำรุงร่างกายกันค่ะ นี่จ้า พราวคอฟฟี่นะคะ พราวคอฟฟี่มีอะไรบ้าง ทำไมถึงทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ทำให้ร่างกายเราดีนะคะ ถ้าดื่มพราวคอฟฟี่ เดี๋ยวพี่สีจะใส่รายละเอียดไว้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าของเราเป็นกาแฟเจนะคะ ไม่มีไขมันทรานนะคะ เพราะว่าครีมเทียมที่ใช้นะคะ เป็นครีมเทียมที่ผลิตจากมะพร้าวแล้วก็ข้าวโพดนะคะ ช่วยให้มีกากใยนะคะ มีไฟเบอร์สูงทำให้อิ่มนานนะคะ จึงช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีเลยค่ะ แล้วยังมีนะคะ อินโนวาทรี สารสกัดจากชาเขียวนะคะ ช่วยเร่งเผาผลาญให้เรานะคะ กำจัดไขมันเลวเก็บแต่ไขมันดีไว้นะคะ แล้วยังมีนะคะ อะคาเมนนะคะ แร่สังกะสีจากทะเลน้ำลึกที่ร่างกายเราผลิตเองไม่ได้ค่ะ วิตามิน บี สอง นะคะ ช่วยในกระบวนการสร้างการเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ บำรุงผิวพรรณเล็บและเส้นผม เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นช่วยบรรเทาอาการอ่อนล้าทางสายตา ช่วยลดความเจ็บปวดจากไมเกรน วิตามิน บี หก นะคะ ช่วยลดกรดในร่างกายและดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง ได้อย่างดี ช่วยร่างกายสร้างภูมิต้านทานแอนติบอดีและช่วยสร้างเซลล์โลหิตได้ดียิ่งขึ้น
กางเกงหลวมลงมากค่ะ หลังจากดื่ม พราวคอฟฟี่นะคะ ดื่มพราวคอฟฟี่ไปหนึ่งกล่อง คือแบบมันว้าวมากค่ะทุกคน